สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองคู่เอกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ว่าง ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับระหว่างเจ้าทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับกับนมเปรี้ยว ศิษย์สอนพิชัยนะครับหรือเจ้านมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสองครั้งนะครับเป็นทางด้านนมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยชนะคะแนนมาทั้งสองครั้ง ครั้งแรกต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับนมเปรี้ยวชนะคะแนนไป ส่วนครั้งที่สองนี่ต่อยหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเป็นชิงแชมป์ลุมพินีที่ว่างนะครับ เป็นทางด้านนมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัย แลกเดือดแล้วก็ชนะคะแนนแบบสูสีดูเดือดนะครับ ได้ครองแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของเวทีลุมพินีไป วันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับชิงแชมป์ รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ว่างเวทีมวยช่องเจ็ดสี ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นี่เป็นเด็กหนุ่มจากอุบลราชธานีนะครับสิบเก้าปี เป็นมวยขวาเนียนนะครับฉลาดนะครับช่วงหลังฟอร์มสด เจ็ดแปด ไฟหลังเนี่ย ชนะมาตลอดนะครับ อยู่กับทางทีมงานเสี่ยเอ็กซ์สอดำเนินนะครับอยู่กับท่านสจสมคิดมากวง หรือท่านสจเล็กเมืองนนท์นะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ครับวันนั้น ซึ่งทางด้านทับทิมทองมาแทนนะครับและได้ถอมหนักสองปอนด์ ชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ขาดลอยท้ายๆต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าขาวสนิทสเดชพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ไฟสุดท้ายก็ไปต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ชนะนอกยกที่สองแผ่วพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนั้นโดนอัดโดนถล่มเพไปเพมานะครับได้จังหวะบวกโป้งเดียวนะครับแผ่วพราว หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะครับแพ้นอกไปยกที่สองนะครับช่วงหลังฟอร์มสดมากสำหรับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ สำหรับคู่ปรับวันนี้นะครับเป็นนมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยเนี่ย อายุสิบเก้าปีเท่ากันนะครับเด็กหนุ่มจากหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ นมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ นมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตัวเดียวกันนะครับซ้อมอยู่กับทางด้านเสียแขกพีเคนะครับ เป็นมวยอาวุธหนักแรงทุกลูกครับมวยตัวนี้จิตใจสู้ดี ฝีมือเยี่ยมนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทองพูนเพชรปตอ แล้วก็มาแพ้นอกยกที่สองกับเพชรสีคิ้วกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต ไฟสุดท้ายมาต่อยที่ช่องสามนะครับ ชนะคะแนนพีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกนะครับวันนั้นที่ช่องสามต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าปอนด์ เป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งนะครับมี ทางด้าน พระจันฉายพีเคแสนชัยนะครับเป็นคู่ซ้อมคู่ลงนวมให้นะครับ วันนี้นะครับมาเจอกัน หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เจ้านมเปรี้ยวนี่เคยเป็นแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ วันนั้นชนะคะแนนเพชรเอกสิงห์มณีนะครับแก้มือ ชนะคะแนนเพชรเอกและได้ครองแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีไป แล้วมวยคู่นี้เคยต่อยกันมาครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของเวทีลุมพินีเป็นทางด้านนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์นี่ชนะคะแนนทับทิมทอง แบบดูเดือดสูสีนะครับ แตกเลือดอาบทั้งคู่ครับวันนั้น นมเปรี้ยวชนะคะแนนและได้ครองแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีลุมพินีไปนะครับ วันนี้มาชิงแชมป์กันอีกครั้งครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ผมยังชอบไปที่เจ้าทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ ช่วงหลังร่างกายดีกว่านะครับอาวุธหนักแรง วันนี้นะครับมวยคู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับอาวุธใกล้เคียงนะครับหน้าเสือก็สูสีนะครับ ทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดแต่ผมยังชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่ช่วงหลัง ดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ มาตลอดนะครับ ผมยังเชื่อว่าทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เนี่ย วันนี้มีวาสนาพอที่จะได้ครองแชมป์นะครับ ยังไงถ้า มีราคางามๆก็อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับมวยทุกวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ผมยังชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ แล้วก็มวยคู่เอกนะครับเป็นทางด้านธนนชัย แฟร์เท็กซ์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้านะครับหรือทักษิณเล็กศิษย์อโนไทย มวยคู่นี้พบกันมาแล้วสามครั้งนะครับธนนชัยเนี่ย ชนะคะแนนสองครั้งและชนะคะแนนแล้วก็ชนะน็อกครับหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายนะครับ มวยคู่นี้นะครับวันนี้ เจอกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับธนันธนนชัยเนี่ยต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ตลอดนะครับช่วงหลัง สามไฟหลังก็ต่อยกับเสกสรรเนี่ยสามไฟรวดนะครับ มีแพ้คะแนน แพ้น็อกแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเสกสรรที่ช่องสามนะครับ ส่วนด้านทักษิณเล็กศิษย์ประกายฟ้าเนี่ย ช่วงหลังไปซ้อมอยู่กับทีมงานศิษย์มนชัยนะครับฟอร์มหลังก็ต่อยกับศิวกรเกียรติเจริญชัยสามครั้งนะครับครั้งแรกชนะคะแนนที่ เมืองกรุงครั้งที่สองไปแพ้ศิวกรที่ใต้นะครับครั้งสุดท้ายก็มาชนะคะแนนที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนศิวกรนะครับซ้อมอยู่ที่ศิษย์มนชัย ส่วนทางด้าน เจ้าธนนชัยเนี่ยซ้อมอยู่ที่แฟร์เท็กซ์นะครับไป ซบอยู่สังกัดของทีมงานแฟร์เท็กซ์ มีทางด้านเสมาเพชร ครบสูตรแก่นสวนพวกนี้นะครับเป็นคู่ปั้มคู่ลงนวมให้ครับความแข็งแกร่งพอตัว ช่วงหลังๆนะครับ ทางด้านทักษิณเล็กเนี่ยต่อยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ เป็นมวยที่ต่อยกับมวยฝีมือได้ดีนะครับแต่ว่าเจออาวุธหนักๆแรงๆเจอมวยบู๊ทรหดเนี่ยชอบถอดนะครับเป็นมวยที่ล้มแล้วลุกยากครับ คือตามธรรมชาติของมวยสูงยาวใหญ่นะครับถ้าล้มแล้วก็ลุกยากธรรมดานะครับดูเหมือน ถ้าลุกช้าลุกยากเนี่ยราคาก็จะเทไปฝั่งตรงข้ามทันทีนะครับ วันนี้มาเจอลูกหนักลูกแรง และน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เนี่ยเป็นทางด้านธนนชัยได้เปรียบเยอะพอสมควรนะครับ ฟอร์ม ช่วงหลังก็ ไม่ถือกับเสียงเสียหายนะครับทางด้านธนนชัยนะครับ การชกการฟิตซ้อมก็ถือว่าดีครับไฟนี้ น้ำหนักต่อยช่วงหลังก็หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกเหมือนทางด้านทีมงานผู้จัดนี่ชงให้ทางด้านธนนชัยนะครับ วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เนี่ยทักษิณเล็กเนี่ยผมว่า ทั้งคุมทั้งลดเนี่ยหนักแน่ครับ และมาเจอมวยแข็งแกร่ง อย่างทางด้านธนนชัยพร้อมทั้งยังเคยแพ้มาทั้งสามครั้งเนี่ย ผมว่าต้านไม่อยู่นะครับผมให้ที่เด็ดพิธีธนนชัย แฟร์เท็กซ์นะครับมีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกนะครับและเกมสั้นเกมยาวได้เปรียบเยอะครับให้เป็นทีเด็ดในวันนี้นะครับขอให้แฟนคลับของอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับท่านใดที่มีข่าวข่าวมีข้อมูลดีๆก็ส่ง เข้ามาใน คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หลังใต้ YouTube ของอาจารย์ผมนะครับขอทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ